สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ก็คือ ซัคคิเลนต์ ที่เรา ลิ ก็คือเด็ดใบเขาไปทำพันธุ์เนี่ยค่ะ เขาก็จะแตกออก เป็นกิ่งเล็กๆน้อยๆ เหมือนตัวนี้ค่ะ ตะมุตะมิเห็นไหมคะ เขาจะไม่ตาย อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ เขาเริ่มออกแล้ว เขาจะเริ่มออกมา เขาจะไม่ตายปลูกง่าย หนึ่งกลีบ หนึ่งกิ่งหนึ่งก้านก็คือหนึ่งดอกค่ะ เนี่ยเราตัดยอดเขาก็จะเกิดขึ้นใหม่เรื่อยๆ เนี่ยค่ะ ปลูกง่ายนะเพื่อนๆ ลองไปปลูกดูเป็นไม้ประดับบ้านนะคะ ตะมุตะมิ เป็นสิ่งที่น่ารักน่าชม มีหลายสายพันธุ์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยู่ออสต้องการก็ inbox มานะคะ แจกฟรีค่ะ แจกฟรี เน้นแจกฟรีค่ะ ถ้าใครอยู่ใกล้เมืองเพิร์ธก็ มารับได้นะคะ คอมเมนต์ มาใต้วิดีโอนี้เลย เนี่ยเรามีให้เยอะแยะ ยิ่งตัดยิ่งแตก ยิ่งแจก ยิ่งได้บุญ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือ อะโลเวราด่าง ก็คือว่านหางจระเข้ด่าง เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็เหมือนกัน สวยมาก ดูแล้วสบายตา นี่ค่ะ มีทั้งสีดำ สีแดง มีทั้งสีเขียว เนี่ย เขาจะแตกออกกิ่งก้านสาขาออกมา เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เขาร่วงลงพื้น เขาก็ยังเป็นดอกใหม่ได้ หนึ่งกลีบ หนึ่งกลีบก็คือหนึ่งต้นนะเพื่อนๆ ถ้าใครต้องการ ส่ง inbox มาเลย แจกฟรี ไม่มีชาร์จ ถ้าเพื่อนๆอยู่ใกล้ก็มารับได้ ปลูกไว้เป็นไม้ดอกไม้ประดับ รดน้ำอาทิตย์ละครั้ง บางทีเดือนละครั้งด้วยซ้ำไป ความสวยของเขา เขาจะอยู่ทนทานมาก เนี่ยค่ะ ถ้าเขาร่วงลงพื้น เราก็เก็บไว้ปลูกได้ ปลูกได้เลย หนึ่งกลีบดอก จะเป็นหนึ่งต้น เนี่ย เขาจะแตกยอดออกมา อย่างเงี้ยเราก็เด็ดไปปลูกได้ ปลูกง่ายๆ ขอให้รู้วิธีนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อ ซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีก เสียดายตังค์ เสียดายเงิน สวยๆทั้งนั้นเลย ตอนนี้ก็ล้นและล้นสวน เนี่ยค่ะเพื่อนๆ นี่เลย ดูนะจ๊ะ มาดูตรงนี้ ว่าจริงเท็จแค่ไหน ตะมุตะมิ นี่ค่ะ ตะมุตะมิ การ propagation การปลูก succulent ปลูกง่ายๆ แค่ร่วงลง ก็เป็นดอกแล้ว เนี่ยค่ะ แค่ร่วงลงเขาก็เป็นดอกแล้วเพื่อนๆ ไปถ้าเพื่อนๆมี เพื่อนๆก็ เด็ดมา แล้วเพื่อนๆก็วางลงอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ วางลงเลย แล้วเขาก็จะเกิด ไปตามสายพันธุ์ที่เขา เกิดมาพันธุ์แม่ยังไง พันธุ์ลูกก็อย่างนั้นค่ะ มีเน่ามีเปื่อยแต่เขาไม่ตายนะคะ เนี่ยค่ะ เขาเน่าแต่เขาก็เกิด เนี่ย ถึงจะเน่าเขาก็เกิด เนี่ยค่ะ แค่เราวางไว้ แค่เราวางไว้แค่นั้น เขาก็เกิดขึ้นมาแล้ว น่ารักไหมคะ ตะมุตะมิ เราไม่ต้องไปเปลืองน้ำเปลืองพื้นที่ค่ะ เราปลูกได้หมด ใส่กระถางผสมกันไป ผสมกันไป เนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆ สีสันน้องสดใสมาก อันนี้ก็พยายามอยากเกิดค่ะ เนี่ยดู ทั้งหญ้า ทั้งหญ้าทั้งผักกาด ทั้งหญ้าทั้งผักกาด ทั้งขึ้นช่าย คือใบ คือเขาร่วงมาเขาก็เกิด เนี่ย สวยไหมคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ดู หนึ่งกลีบดอกก็คือหนึ่งต้นเล็กๆ เนี่ย แค่เด็ด แค่เด็ด แล้วก็วางลงไป แค่เนี้ย เด็ดอันที่แก่ๆนะคะ เนี่ย เด็ดน้องออกมา แล้วก็วางลงไป แล้วน้องก็จะเกิดอย่างนี้ นี่คือวิธีการ ปลูก ซัคคิวเลนต์หรือว่ากุหลาบหิน เพื่อนๆลองไปทำดูนะจ๊ะ แล้วจะรู้ว่า สวยน่ารักตะมุตะมิ เนี่ยค่ะ สวยน่ารักตะมุตะมิ นี่ก็ติดแล้ว เดี๋ยวจะเอา ต้น หญ้าต้นผักออกจากกระถางน้อง หรือว่าเอาน้องไปปลูกที่อื่น เนี่ยค่ะ เด็ดเลย หนึ่งต้นละ อุ๊ย ร่วง น้องร่วง น้องร่วง วางลงไปเลยจ้ะ แค่นี้เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เราไม่ต้องรดน้ำนะจ๊ะ เขาจะออกของเขาเอง เนี่ยค่ะ บ๊ายบายนะคะ ลองไปทำดูจ้า